อกหักกันทั้งบาง พระเอกมาแรงยอมรับตอนนี้ไม่โสด ผมมีแฟนแล้วครับ กำลังมาแรงใช้ฝีมือการแสดงและรูปร่างหน้าตา ถูกใจแฟนๆ ทั้งสาวแก่แม่ม่ายไปได้หลายคนเลย อยู่ในละครเวลากามเทพทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเอง ขณะนี้สำหรับพระเอกลูกรักของคุณบอย ถกลเกียรตินั่นก็คือตรี ภรภัทร ที่นับวันออร่าความหล่อและเสน่ห์ยิ่งพุ่งขึ้นเรื่อยๆ เล่นเอาสาวๆ อยากจะรู้ว่าตอนนี้หนุ่มตรียังโสดอยู่บ้างหรือเปล่า และมีใครเป็นเจ้าของหัวใจครอบครองดูแลแล้วหรือยัง ซึ่งทางเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ามีแฟนแล้วและคบกับแฟนคนนี้มานานมาก เป็นสาวนอกวงการนั่นเอง ซึ่งมีคนถามว่าเขาเข้าใจในงานบันเทิงที่ทำอยู่ไหมณตอนนี้ และเล่นฉากเลิฟซีนกับนางเอก ซึ่งหนุ่มตรีก็บอกว่าเขาก็ต้องเข้าใจแหละ เพราะเป็นงานของเรา ส่วนแพลนแต่งงานในชีวิตคู่นั้นเจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้มองไปไกลขนาดนั้น ขอโฟกัสการทำงานและการแสดงที่ตัวเองรักให้เต็มที่ซะก่อนนั่นเอง